วันนี้วันพระนะคะแม่ครัวของโรงเรียนมาถวาย ศาลพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางตายายนะคะ ตายายโรงเรียนนี่อยู่ข้างหลังสะปรือนะคะ งวดที่แล้วนี่แม่ครัวจุดธูปได้แปด อะไรนะ ฮะ สองหนึ่งเก้า สองหนึ่งเก้าเลขก็ออกอะไรนะหนึ่งเก้าเลยเนาะ โอ้หนึ่งเก้าเลยเลขล่างนะคะวันนี้ก็จะมาขอโชคอีกด้วยนะคะ งวดก่อนก่อนหน้าสองหนึ่งเก้าก็ได้แปด แปดศูนย์เจ็ดออก ออกเจ็ดศูนย์เลขล่างเลยนะโอ้ ถือว่าฉมังมากนะคะ งวดนี้จะได้อะไรยังไม่ทราบนะคะรอสักครู่นะคะ เราเรา ไม่ได้เล่นการพนันนะคะเราสนับสนุนลอตเตอรี่ ของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ เราเริ่มมีข่าวแล้วนะนี่ กำลังวิพากษ์วิจารณ์แล้วว่าเห็นเลขอะไรแล้วนะคะ อันนี้กำลังพิจารณาแล้วนะคะ แม่ครัวสองคู่ของเรานะ นี่ไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันนะคะ เป็นการเสี่ยงโชคลาภนะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น อ่า แม่ครัววินบอกว่าเลขแปดนะคะ ส่วนแม่ครัวพายจะว่ายังไงเนี่ย
นู่นนู่น
อ่าเลขสี่ เห็นแล้วบอกเห็นชัดแล้วบอก โอ้ มันด้านข้างหรือด้านหน้านี่ อ๋อแม่ครัวพายบอกว่าสามเจ็ดสี่นะคะ ไหนตรงไหนบอ ตรงไหนสามเจ็ดสี่
ในข้างๆตรงนี้แหละ
อ๋อตรงนี้เหรอคะสามเจ็ดสี่นะแม่ครัวพายบอกด้านข้างเห็นแล้ว สายตาดีมากนะคะ
จะเรียนให้ได้แล้ว
อ่าแม่ครัววินก็เอาอีกอันนึงนะเพื่ออันนู้นไม่ออก
นี่เลขแปดไปแห่ก็ไปแห่อันนี้ เออ จนล้นแล้ว สามเจ็ดแปด
บางทีแบบแบบวนเวียนนะวินแบบ
ได้แบบนี้นะ ได้แบบนี้นะ
จะไม่ชอบปักเจ้าในแบบ
นุ่มเกิน
ไม่ได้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 ลุยจะมา
เติม เติม จับปัก
ดินนิ่มเกินดินนิ่มเกิน
จ้าดินนิ่ม เพราะว่าเดี๋ยวดักตึกเจริญอย่าใส่ใส่น้ำเยอะเกิน
โอ้ ระหว่างที่
สามเจ็ด
ตายาย
กำลังขัน
เสวยนี่ลูกหลานวุ่นระเวียกอยู่นะคอ
ขอ ลูกหลานขอโชคให้ชัดๆเลยเด้อลูก
เออไป ตายายชันก็จัดละอาย หมดกรอยเบอร์เราก็ถวายทมจังนี้เตี้ยลูกตาเอาแต่เราทมทมจังนี้นะ
ปีใหม่ให้ ให้มองเห็น
อันนี้ถวายอ้อเลยนี่โนดบาทเลย อืม
พอดีเลยละม่วง
มวมพอดีเลย
ประมาณห้าสิบบาท
เออแม่ครัวเตียก็ซื้ออีกเพิ่มอีกอืม ต่างคนต่างพอดีเลยเนี่ย
เอ๊ะ
เร็วกันอ้อยทุกนึง
บางไพ่อันนี้ยังแห่ยังตักเบเฮ
สามเจ็ดแปด
จ้ะ
เออแต่แค่นี้นะก็เบอร์ไปเจงตรงทางนี้
หนูเคยบางสูสามเจ็ดแปดนี่ไม่มี
เจอนะ ไงบางสูเป็น
อ่า
เป็นกับทูบไง
อันนี้ไม่เห็นใช่ไหมคะ
นี่เห็นแต่อันนี้ยังอยู่เลย
เคยเตะเนาะเหรอ
อันนี้ยังอยู่เลย
อืม เราจะบ้า
อืม
สามเจ็ดแปดสามเจ็ดแปด
เชิง ยืมเคยสามเจ็ดสี่
อืม นี่ไม่เห็นนะ
เลขรูนอน
ทูบนี้ไม่เห็นนะ
เป็ด แน่ยุ่มเจ็ดหา
อ่าผู้พิจารณานะผู้มีความ ชมัง
ไอ้สว่างสว่างเนาะคนเพิ่นไง
เออหน่อย ไม่ผู้ยืมก้นก้นแต่แบบมันเจี๊ยบ
ทูบนี้ไม่มีค่ะนี่อันนี้ไม่มี
บอก บอกบอกปีมุนนั่นไหนบางสูอันนั้นคนเคยกับเบี้ยวเลย
ไอ้กีตาสว่าง
อ่าพิจารณาเอาเองด้วยนะ
แน่เคยยังกับเลขเจ็ดเลขแปดข้างลือ
นี่ เลขแปดเนี่ยเลขเจ็ดเลขสามด้านหลังเนี่ยสลับกันเอออยู่ข้างบนตัวเล็กมากเลยนั่นน่ะ
กวนข้างข้างเจ๊ยังกับเลขสาม อืม นกข้างลือ
เออ
สามเจ็ดแปด
จุนแต่อันนี้จะบ้าเติมมาในกลางคืนสามเจ็ดแปดสลับกัน
เป็นนกข้างลือ
อันนี้ อันนี้
อ่าแม่ครัวของเรานะคะ
หาเดวระเบ
มันน่ะก็จุดจุดบางคนจะยังเลขสี่ขนาด
เดวระเบ อันนู้นเวสามเจ็ดแปดอันนี้เนี่ยแปดเจ็ดสามสลับกัน